สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel วันนี้บ้านสมหวัง Channel พาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมีกระตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่2ธันวาคม2566น้องพี่น้องเนาะเป็น มื้อที่2ของเดือนสุดท้ายของปีแล้วพี่น้องเนาะปี2566กำลังสิผ่านไปพี่น้องเหลือบ่พอเดือนแล้วนะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันตัดสินใจซื้องัวซื้อควายเข้าคอกเข้าฟาร์มกับของก็ ฟังราคากับบ้านสมหวัง Channel มื้อนี้ก็ตัดสินใจพี่น้องเนาะซ้ำขายเขาได้ไหมๆนะพี่น้องเนาะก็ซื้องัวซื้อควาย เขาฟาร์มกับของเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงที่บ้านสมหวัง Channel ถ่ายทำคลิป นายฮ้อยเพิ่นไต่ไฟซื้องัวซื้อควายอยู่เทิงรถพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ ถ่ายทำบรรยากาศตาเช้าพี่น้องมาฮอดมาถึงตาเช้าก็ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดตลาดคึกคักเป็นจังไดเบิ่งรถต่อคิวกันเข้าจอดพี่น้อง ยาวเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นไต่ไฟซื้อควายกันนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ อันนี้รถเด้อพี่น้องต่อกันเป็นแถวเข้ามานี่รถ จากถนนพุ่นน่ะพี่น้องพุ่น แถวยาวบ่ทันฮอดทันถึงเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ลงแล้วก็หลายบ่ทันลงก็หลายพี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นก็มาไต่ไฟ นะซื้อขายกันทั้งหลังก็ไต่ไฟซื้อกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ไต่ไฟซื้อกันอยู่บ่ทันแจ้งทันหุงดอกพี่น้องเพิ่นไต่ไฟซื้อกันลงจากรถแล้วก็ส่องเบิ่ง พี่น้องเนาะเบิ่งพุ่นไต่ไฟมาบมีบมาบมีบเนาะพี่น้องเนาะ ส่องเบิ่งซื้อขายกัน บ่แจ้งทันหุงพี่น้องเพิ่น พี่น้อง ครับ <laughs> เป็นจังไดมาฮอดตาเช้าหรือมื้อคืนนี่ โอ้มาตะวานนี่โอ้พี่มาทักทายกับนายฮ้อยเพิ่นฮ้อยบอล นอนไสล่ะฮ้อยบอล โอ้นอนนี่โอ้ ได้ควายงามมาหลายบ่มื้อนี้ โอ้สามโคมเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เพิ่นโอ้ยตะตมงามเนาะอันนี้ถ่ายทำบรรยากาศซะก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตะเช้า บ้านสมหวัง Channel ถ่ายทำให้เบิ่งนี่นายฮ้อยเพิ่นเอารถเอาควายลงรถมากับ เตรียมแล้วพี่น้องเนาะเตรียมซื้อความขายกันแจ้งหูแจ้งตาฮ้อยแสนเป็นจังไดหมานแล้วบ่ <laughs> ยังบ่ ทักทายกันพี่น้องย่างไปทางเพิ่นอีก เบิ่งบรรยากาศตะเช้าพี่น้องบ่ทันได้ ถ่ายทำการเปิดราคาเป็นรายตัวพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นไต่ไฟ ซื้อกันเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รถจอดนายฮ้อยเพิ่นก็ขึ้นไปเบิ่งแล้วพี่น้องส่องเบิ่ง ซื้อกัน มีคำนายฮ้อยที่เพิ่นมีประสบการณ์สูงเพิ่นบอกว่าการซื้องัวซื้อควายนี่ ให้เบิ่งดีๆพี่น้อง <laughs> ถ้าซื้อเทิงรถนี่มันคือใหญ่เด้พี่น้องถ้าบ่ชำนาญอีหลีนี่จะซื้อบ่ได้พี่น้องถ้าบ่แม่นผู้มีประสบการณ์ชำนาญอีหลีซื้อเทิงรถนี่จะเสียเปรียบพี่น้องซื้อในคอกคือกันพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งควายเบิ่งงัวในคอก ก็จะบ่ บ่ชัดเจนปานใดบ่ทอกับสิจูงออกมาย่างเบิ่งพี่น้องอันนี้การซื้อการขายอันนี้นายฮ้อยผู้เพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นเคยบอกบ้านสมหวัง Channel ไว้นะพี่น้องเนาะส่องเบิ่งเทิงรถจังซี่มันคือใหญ่คือสูง นะพี่น้องเนาะเบิ่งในคอกคือกัน เบิ่งในคอกคือกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อนี่เพิ่นว่าให้จูงออกมาย่างเบิ่งคักๆว่าซั่นเพิ่นว่า นี่คือ คำเพิ่นว่าไว้เนาะก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเพิ่นมีประสบการณ์สูงเพิ่นเว้าไว้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตะเช้าถ่ายทำให้เบิ่งตะเช้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะรถเข้ามาเป็นแถวเลยพี่น้องไฟมีมาบมีมาบมีมาบนี่คือเพิ่นเปิดซองเด้พี่น้อง ซองเบิ่ง ควายเตรียมซื้อ ขายกัน ขายแต่เทิงรถบ่ทันจอดรถก็ขายก็มีเด้พี่น้องขายก็มี บ่ทันจอดรถเพิ่นก็ขายกัน พอได้กำไรเพิ่นก็ขายกันแล้วคนสิซื้อต่อก็เอาไป ลงไป จูงขายน่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปจูงขายพู้นน่ะเพิ่นไฟเบิ่งพี่น้องมือมาบมือมาบ ในบรรยากาศตะเช้า ตลาดนัดชมภูบุตรมื้อนี้เป็นตาคึกคักพี่น้องทั้งงัวทั้งควายเป็นตาคึกคักหลังจากบ่คึกคักมาหลายสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะหลายสัปดาห์2สัปดาห์ในช่วงเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยมีงัวควายเข้าคอกเข้าสนามปานใด บ้านสมหวัง Channel บ่ได้มานะครับสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> เกิดอุบัติเหตุพี่น้องตัดหญ้าให้งัวก้อนหินกระเด็นถูกตา พักอยู่2อาทิตย์พี่น้องเพิ่งเซา ก็บ่ทันดีคักบ่ทัน 100% นะพี่น้องก็ คิดฮอดคิดถึงก็เลยมาคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ถ่ายทำบรรยากาศแต่เช้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า แจ้งหูแจ้งตาขึ้นมาจังสิพาพี่พาน้องเบิ่งเป็นรายโตไปเนาะเบิ่งแจ้งๆนี่งัวควายเพิ่นฮอดแต่มาฮอดมาถึงระวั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 ง ชนกันอีหลี <laughs> โอ้ยถือกันล่ะ เบิ่งเด้อถือกอยู่เด้อ ถือกอยู่ถือกอยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้องเพิ่นจูงมา โอ้ยแม่บักใหญ่เพิ่นได้กันแล้วบ่นี่พี่แม่ใหญ่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นจูงเพิ่นคือสิได้กันล่ะหมานแล้วบ่จักพี่น้อง หรือเพิ่นสิเอาไปขึ้นรถบ่พุ่นน่ะแม่บักใหญ่ ได้กันแล้วบ่นี่ เพิ่นได้กันแล้วบ่โอ้ยมันไปแคบอยู่ <laughs> ระวัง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 ไฟรถเพิ่นไฟรถเพิ่น <laughs> อ่ะ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เขาทาแล้วก็เอาวัวควายลงกับตุกโตทุกขั้นครับ
อ่ะ บรรยากาศก็คือสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
เอาปลูกไว้ดีหรือว่าฝากหมูฝากพวกไว้แต่เคลื่อนรถออกซะก่อนแต่จังมาขายใจเย็นๆครับ
เบิ่งพี่น้องหลายพี่น้องพูดนะ
ถ้ารถบ่ทันออกคนขายยังเหลือบางรถกะพอสบายใจนะครับเนาะ
เข้ามาเป็นแถวเด้อพี่น้องเป็นตาคึกคักอยู่มื้อนี้พี่น้อง เป็นตาคึกคักอยู่
เอาไปจอดขันย่านมุ้ยมองจอดไปทั่วๆครับคุณทางด้านทิศเหนือเลยเนี่ยี่
อ่ะเพิ่นได้กันมาแล้วก็มีพ น้อง
ลงไปทางด้านล่างครับ
ซื้อขายกันมาแล้วก็มีเด้อพี่น้องพูดนะ
ไปตัดยาวไปเตรียมน้ำแน่นเขาไปจอดได้เลยครับ
อ๋อไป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 โอ้ยได้ตาเช้า
หรือว่าทางด้านทิศใต้ก็ดีครับทางคอกเก่า
หมานตาเช้าแท้
เอาจังนี้ก็จะไปจอดตันทางขวางทางกันไว้บอกว่าทางเขาทางออกก็ดีครับ
อ่ะ เบิ่งบรรยากาศตาเช้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้กันแล้วก็มี
ทางใหญ่ก็ว่าให้รถใหญ่เข้าครับ
จูงมาขึ้นรถขึ้น
รถน้อยก็จะไปเข้าทางใหญ่กันเด้อ
นี่ ไปลูกไป
หรือว่าเขาเพื่อวางรถเข้าก็บ่มีหยังครับเวลารถใหญ่เข้ามาก็
โอ้เพิ่นสิเอามาขึ้นรถเด้พี่น้องพุ่นไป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 
เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ไปเตือนกันออกซะก่อนครับ
อ่ะ บรรยากาศคงสิพอๆกับพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวจังไปมันใกล้สีหุงแล้วสีแจ้งสีหุงแล้ว
เอาจังว่าทางด้านหน้าของไม่การครับ
สีพาพี่น้องเลาะชมไปไล่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สำหรับคลิปนี้คลิปเปิดบรรยากาศ
อยากจะเล่นกันจักหน่อยครับเพราะว่า รถเขาดูนะครับเนาะมันไก่ระบายออกง่ายครับ
เปิดสนามเปิดตลาดตาเช้าของวันที่2 ธันวาคมก็คงสิพบกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
เขาแล้วลงแล้วก็ เล่นกันจักหน่อยเด้อ ทางด้านหน้าของไม่การนี่ครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้อง
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน 2010 กาฬสินธุ์นะครับอยู่ทางใดเนาะเจ้าของนี่ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับวันนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ประกาศ